อีกหนึ่งรายการนะครับนอกเหนือจากฟุตซอลที่ต้องชื่นชมกันแล้วนะครับก็คือวอลเลย์บอลหญิงนะครับแข่งขันในรายการเอเชียนคัพหรือว่า AVC นะครับเป็นรายการระดับชิงแชมป์เอเชียนะครับรายการสุดท้ายของปีนะครับของวอลเลย์บอลทีมชาติในประเภทหญิงนะครับก็ติดตามเรื่องราวนี้ได้จากคุณมฤทัยเจมูลกับบรรยากาศการฝึกซ้อมก่อนที่ไทยจะเจอกับเกาหลีใต้วันพรุ่งนี้ครับ
ไทยรัฐเชียร์ thailand
นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงซ้อมที่วินฟุกสเตเดียมซึ่งเป็นสนามประจำการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย SMM AVC Cup for Women 2016 การฝึกซ้อมเช้านี้ใช้เวลาราวๆ 1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลเน้นฝึกซ้อมประเด็นที่ไทยต้องปรับแก้จากเกมการแข่งขันนัดที่ผ่านๆมาโดยเฉพาะการปรับความสัมพันธ์ระหว่างมือเซตและตัวตีบอลรวมถึงการฝึกเสิร์ฟและการรับเสิร์ฟจากฝ่ายตรงข้ามให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทีมไทยในฐานะอันดับ1ของกลุ่ม A จะพบกับทีมเกาหลีใต้ทีมอันดับ4ของกลุ่ม B ในรอบก่อนรองชนะเลิศโค้ชด่วนกล่าวว่าแม้ผู้เล่นทีมเกาหลีใต้อายุยังน้อยแต่ก็มีระบบที่ดีที่ไทยจะประมาทไม่ได้ หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมวันนี้ทีมไทยจะได้พัก1วันก่อนที่จะแข่งขันพบกับทีมเกาหลีใต้ในวันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 17:45 น.ค่ะมนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม